สำหรับอุปกรณ์แบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์มากสำหรับการแก้ปัญหาเอ็นรองฝ่าเท้าอักเสบ ก็จะให้ขึ้นไปยืนบนนี้ค่ะ ขึ้นไปยืนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกันกับการยืดกล้ามเนื้อน่องในท่ายืนก็คือยืนนับ 1-10 หรือ 1-20 ก็คือ 10 วินาที 20 วินาทีนะคะ แล้วก็ลงมายืนค่ะ อันนี้อย่างเงี้ยค่ะยืนสลับขึ้นลง
อ๋อก็ สลับกันไป
นะคะ แล้วก็ขึ้น ส่วนใหญ่เราก็ใช้เวลาขึ้นลงอย่างเงี้ยประมาณ 10 ครั้งถึง 15 ครั้ง สาเหตุที่เราไม่แนะนำแบบว่าบางคนบอกว่า เอ๊ะ ดูโทรทัศน์แล้วยืนสัก นานๆ ขณะที่ดูสักครึ่งชั่วโมง10 15 นาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำเพราะว่าเอ็นที่ถูกยืดซึ่งเป็นเอ็นร้อยหวายเนี่ยค่ะ เมื่อเขาถูกยืดนานๆ แล้วนานเกินไปอ่ะตัวเอ็นก็จะเกิดภาวะที่เขาเรียกว่ายืดยาวมากกว่าปกติ แล้วการยืดยาวนั้นจะทำให้เป็นเอ็นที่กับกล้ามเนื้อที่ไม่มีกำลัง เพราะฉะนั้นเมื่อไปเดินเหินเนี่ยก็จะกลับมาเป็นตัวทำให้ปวดได้เหมือนกัน
อืมก็คือไม่ควรที่จะมากเกินไป
นะคะ ใช่ไม่ควรมากเกินไป สมมติคุณเอิญยืนอยู่แล้วคุณเอิญยืนได้ไม่เจ็บ บางคนขึ้นมาถ้าตึงมากเนี่ยหลังจะโก่งอย่างเงี้ยแสดงเลยว่าเขาเนี่ยตึงน่องมากจนหลังเขาเป็นตัวช่วยก็ต้องยืนค่ะ
อืม
ค่อยๆหมั่นยืนแล้วให้ตัวยืดให้ได้
ต้องพยายาม
เมื่อไหร่ที่ยืนแล้วตัวยืดได้โดยที่ไม่มีอาการที่น่องมาก เราก็จะเพิ่มความแข็งแรงโดยการเขย่ง ถ้าผู้สูงอายุก็ต้องหาที่จับนะคะ
ค่ะ
การยืนต้องให้ปลอดภัยนะคะหาที่จับแล้วก็เขย่งเท้าขึ้นแล้วก็ลงจะเป็นการสร้างกำลังกล้ามเนื้อ ซึ่งจริงๆแล้วการหายแบบระยะยาวจากโรคนี้ต้องเป็นผู้ที่มีกำลังกล้ามเนื้อฝ่าเท้ากับกำลังกล้ามเนื้อน่องแข็งแรง ท่านี้ก็จะเป็นท่าสร้างกำลังกล้ามเนื้อช่วงขาช่วงล่างให้ได้ผลนะคะ ก็พยายามเขย่งประมาณ 10 ครั้งเหมือนกัน ในกรณีที่ถ้ายืนอยู่บนนั้นแล้วเขย่งไม่ไหวจริงๆ ก็ยืนข้างล่างแล้วก็เขย่งได้เอามือจับเสานะคะเขย่งได้เหมือนกันทำแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ
อ
อันืนี้ก็จะเป็นพื้นฐานง่ายกว่า
มค่ะ
แล้วก็ค่อยไปเขย่งขณะที่อยู่บนพื้นเอียง แต่อนุการเขย่งบนพื้นเอียงจะมีประสิทธิภาพมากกว่า